ตำนานยาแห่งบ้านดงไทรงาม กลางป่าลึกที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพฤกษานานาพันธุ์ มีฤาษีตนหนึ่งที่อาศัยอยู่มายาวนานผู้คนเล่าขานว่า ท่านเป็นผู้รู้แจ้งในศาสตร์แห่งสมุนไพร สามารถฟังเสียงของธรรมชาติ และเข้าใจพลังของพืชพันธุ์ ราวกับมันมีชีวิตและจิตวิญญาณ ฤาษีอินทัศน์คือชื่อของท่าน ท่านไม่ใช่เพียงหมอยาแต่เป็นครูบาอาจารย์ผู้สืบทอดวิชาแห่งการรักษาจากยุคโบราณฤาษีอินทัศน์ใช้ชีวิตอย่างสงบอยู่ในป่าศึกษาการเคลื่อนไหวของธรรมชาติ และบำเพ็ญสมาธิจนสามารถเข้าถึงพลังของสรรพสิ่งได้ ชะตาของเด็กชายกับชะตาของป่า บุญเรืองเติบโตมาในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห้อมล้อมด้วยป่าดงดิบเขาหลงไหลในสมุนไพรมาตั้งแต่เด็ก เพราะยายของเขาเป็นหมอยาพื้นบ้านคอยรักษาผู้คนด้วยยาต้ม และตำรับยาโบราณ แต่เมื่อมารดาของเขาล้มป่วยหนักหมอทั่วไปไม่สามารถรักษาได้เขาจึงออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึกเพียงลำพังด้วยหวังว่าจะแสวงหาหมอยาผู้เป็นตำนาน คืนหนึ่งหลังจากเดินเท้าจนหมดแรงบุญเรืองหมดสติอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา พบว่าตัวเองอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่กลางป่าข้างกายมีชายชราผู้หนึ่ง นั่งขัดสมาธิเปลวไฟในกองฟืนสะท้อนให้เห็นดวงตาอันลึกซึ้งของท่าน เจ้ามาหาข้าเพราะเจ้ากำลังทุกข์ใช่หรือไม่ บุญเรืองรู้ทันทีว่าชายชราคือฤาษีอินทัศน์หากเจ้าต้องการรักษามารดาของเจ้า เจ้าต้องเรียนรู้วิชาที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการจดจำตำรายาแต่ต้องเข้าใจถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในสมุนไพร ด้วยความมุ่งมั่นบุญเรืองจึงขอเป็นศิษย์ของฤาษีอินทัศน์และการฝึกฝนของเขาเริ่มต้นขึ้น ศาสตร์ลับแห่งหมอยาโบราณ ฤาษีอินทัศน์ไม่ได้สอนเพียงการปรุงยาหรือจดจำสรรพคุณของสมุนไพรแต่ท่านสอนให้บุญเรือง ฟังเสียงของพืช สมุนไพรแต่ละต้นมีวิญญาณของมันเองบางต้นเป็นยาบางต้นเป็นพิษ หากเจ้ารู้จักฟังเจ้าจะเข้าใจว่าธรรมชาติกำลังบอกอะไร บุญเรืองเริ่มฝึกสมาธิใต้ต้นไทรใหญ่ ใช้เวลาหลายเดือน นั่งเงียบๆรับฟังเสียงของป่าจนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่จิตของเขาสงบนิ่งเขาได้ยินเสียงกระซิบ ต้นหญ้าหนวดแมวเอ่ยว่า เราช่วยขับปัสสาวะ ใบฝรั่งกระซิบว่า เราใช้รักษาแผลและแก้ท้องเสีย ดอกบัวหลวงกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า เราช่วยปลอบประโลมจิตใจ นี่คือพรสวรรค์ที่ครูของเขาต้องการให้ค้นพบ นอกจากการใช้พืชสมุนไพรฤาษีอินทัศน์ยังถ่ายทอดศาสตร์แห่งธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ ซึ่งเป็นหัวใจของการรักษา ไฟปรับสมดุลความร้อนในร่างกายรักษาไข้ ลมควบคุมพลังชีวิต หากลมปราณติดขัดจะเกิดโรค น้ำเป็นธาตุแห่งการชะล้างขับของเสียและพิษออกจากร่างกาย ดินเป็นรากฐานของร่างกายหากดินเสียสมดุลโรคภัยจะถามหา บุญเรืองเรียนรู้ศาสตร์นี้จนเข้าใจอย่างถ่องแท้ คืนสู่หมู่บ้านในฐานะครูหมอยา เมื่อเวลาผ่านไปฤาษีอินทัศน์มองเห็นว่าศิษย์ของตนพร้อมแล้ว ท่านจึงมอบตำราแห่งหมอยาให้กับบุญเรืองและกล่าวว่า จงจำไว้เจ้าไม่ได้เป็นเพียงหมอยาแต่เป็นผู้เชื่อมโยงธรรมชาติกับมนุษย์จงรักษาความรู้ที่แท้จริง และใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงหรือทรัพย์สิน บุญเรืองก้มลงกราบแทบเท้าครูของเขาก่อนจะเดินทางกลับหมู่บ้านเพื่อรักษามารดาของตน เขารักษามารดาสำเร็จและนับแต่นั้นมาเขากลายเป็นหมอยาแห่งบ้านดงไทรงาม รักษาผู้คนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การส่งต่อมรดกแห่งหมอยา เมื่อครูบุญเรืองอายุมากขึ้นท่านรู้ว่าต้องมีผู้สืบทอดท่านพบเด็กหนุ่มชื่อขุนพล ขุนพลเคยเป็นคนที่ไม่เชื่อในศาสตร์โบราณแต่เมื่อมารดาของเขาป่วยหนัก และครูบุญเรืองช่วยรักษาไว้ได้ขุนพลจึงตัดสินใจขอเรียนวิชา คืนหนึ่งครูบุญเรืองให้ขุนพลนั่งสมาธิใต้ต้นไทรและสอนให้เขาฟังเสียงของธรรมชาติ เจ้าต้องไม่เพียงรู้จักสมุนไพรแต่ต้องฟังมันด้วย จงเงียบและเปิดใจแล้วเจ้าจะได้ยินเสียงแห่งป่า ขุนพลใช้เวลาหลายเดือนฝึกฝนจนในที่สุด เขาสามารถรับรู้ถึงพลังของพืชได้เช่นเดียวกับครูบุญเรือง คืนสุดท้ายก่อนจากไปครูบุญเรืองกล่าวว่า เจ้าจะเป็นผู้สืบทอดของข้าจำไว้วิชานี้ไม่ได้มีไว้เพื่ออวดอ้าง แต่เพื่อรักษาชีวิตของผู้อื่นจงใช้มันด้วยจิตเมตตาแล้ว เจ้าจะได้ยินเสียงของป่าเสมอ คุณค่าของสมุนไพรที่ถูกลืม เมื่อเวลาผ่านไปโลกเปลี่ยนแปลงผู้คนเริ่มพึ่งยาแผนปัจจุบันมากขึ้น และละเลยภูมิปัญญาที่เคยรักษาบรรพบุรุษของพวกเขามาหลายชั่วอายุคน ขุนพลเดินเข้าไปในเมืองพบว่าสมุนไพรที่เคยมีคุณค่าถูกมองว่าเป็นของล้าสมัยผู้คนกลับเชื่อในยาเม็ดจากห้องแลบมากกว่าธรรมชาติที่รักษามนุษย์มาตั้งแต่โบราณ คืนหนึ่งขุนพลกลับไปนั่งสมาธิใต้ต้นไทรเขาฝันเห็นครูบุญเรืองท่านกล่าวว่า เมื่อผู้คนลืมรากเหง้าของตนเองพวกเขาก็หลงทางวิชาแห่งหมอยาไม่ใช่แค่ตำรา แต่คือปัญญาที่พิสูจน์ด้วยกาลเวลา จงนำมันกลับมาเผยแพร่ความรู้และให้ผู้คนตื่นขึ้นมาเห็นคุณค่าของมันอีกครั้ง ขุนพลลืมตาขึ้นและตระหนักว่าหน้าที่ของเขาคือฟื้นคืนศรัทธาในยาสมุนไพรให้กลับมาอีกครั้ง และตำนานของหมอยาแห่งบ้านดงไทรงามก็ยังคงถูกเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้